วันนี้ผมจะมาตามหาหมาดุครับ
ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวนี้หมาเลิกดุแล้ว
ใครมาเสพกัญชาใครมาเสพกัญชา
อยากโดนกัดโว้ย ปัดโทให้กัดแม่งฉี่ไอ้แล้วหมาไล่แล้ว โดนหมาไล่ขณะขี่ล้อเดียวไฟฟ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าปัญหาใหญ่ของหลายๆคนที่เล่นอะไรพวกนี้เลยครับวันนี้เราจะมารวมวิธีที่จะเอาชนะใจหมาแบบว่าเอาชีวิตรอดจากหมาครับ
สองเขี้ยวพอดีเลยจะได้ไม่พลาด
ฉลามไม่ชอบงับคน
อ่าแต่หมาชอบน่องคุณงับ
งับ เน้นๆเหมือนกันเคี้ยวเดียวเลยกะแบบเข้าแบบสายงั่ง
เรามารอดูกันว่าใครจะทำสำเร็จ
เหมือนกำลังแข่งกันอยู่นะว่าใครจะโดนกัดก่อนวันนี้เราจะมาลองกันเลยครับว่าวิธีไหนบ้างที่ work หรือไม่ work ในการเอาไปใช้จริงเวลาที่ต้องขับผ่านชาวแก๊ง street dog
ถือว่าเสี่ยงอยู่นะวันนี้
ไปกลัวหมาวะ
ก็กลัวแหละแต่ก็เพื่อเพื่อนๆครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
รอดู เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าวันนี้ใครจะรอดหรือใครจะต้องไปฉีดพิษสุนัขบ้า
อาจจะต้องไปปิดคลิปที่โรงพยาบาล
ไปไปดูกันหมากัดน่องเนื่องไม่ห่วงเลยแต่ถ้าเกิดล้มลงไปเนี่ยหัวฟาดเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับหมาเอาหมวกไปหน่อย
เนาะ โอ้ สวยมากเลยอ่ะ
ราคา สามพันสองร้อย บาทใครสนใจไปดูได้นะครับที่เว็บไซต์ street meet club dot com นะตอนนี้มีสีใหม่เข้ามาอีกเรื่อยๆเลยเดี๋ยวทยอยทยอยเพิ่มเข้าไปครับอันนี้อันนี้ลายใหม่
อุ้ยอันนี้เจ๋งกว่าล่อตาล่อใจหมาเหลือเกินสี
เฮ้ยดูน่ากัดมากเลยอะ
ไอเราก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
อยากโดนกัดนะครับวิธีแรกที่เราจะลองนะครับชื่อวิธีว่า
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไปต่อไม่สนไม่แคร์ไม่รอแล้วนะนี่แหละคือชื่อการทดลองนี้เดี๋ยวปิ๊กจะเป็นคนขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับความเร็วของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่สามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ max สุดแล้วนะครับการทดลองนี้เราจะใช้ความแบบไม่สนไม่แคร์หมาเห่าก็ไม่มองไม่สนบิดไปเลยตามกำลังสเปคของแต่ละคันนะคันนี้ได้สามสิบห้าส่วนผมเนี่ยจะขี่ล้อเดียวไฟฟ้าดำเกิงได้อยู่ที่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้น
อุ่นใจแล้ว
ระวังสะบัดร่วงเองแล้วกัน พร้อมแล้ว
ไปเลยครับ อืมอืม อุ้ยมาแล้วไม่สนใจ
ดูหมามีความสุขกับการไล่ช่วงหัวโค้งตรงนั้นอะ
แล้วเราก็ขี่ไปแบบชิวๆไม่สนโลกไม่มีอะไร
ตามที่ผมบอกก็คือผมให้ปิ๊กเรียกแขกหน่อยนะมาแล้วเรียกแขกแล้วเรียกแขกแล้ว พอดีจังหวะเมื่อกี้รถมาหมามันจะข้ามมากัดมึงแล้วแต่มันติดรถอ่ะ
เอ้ยมันเล็งแล้วมันเล็งแล้ว
เล็งแล้วเอาใหม่เอาใหม่ปิ๊ก
ได้เลยฮะเฮ้ยมาเร็วมาเร็วตัวนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมันวิ่งตามเราไม่ทันเพื่อนเพื่อน
เอาเป็นว่าวิธีนี้ผมว่าก็ work นะในแง่ของถ้าเกิดเรามี top speed ที่ความเร็วอยู่ที่ประมาณแบบสามสิบกิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยผมว่า work แล้วแต่ยังพูดไม่ได้เพราะเดี๋ยวต้องลองกับล้อเดียวไฟฟ้าด้วยล้อเดียวไฟฟ้านี่หมาอาจจะชอบ
เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับขาสั่นเลยอะน่ากลัวมากมันยิ้มให้อะเกือบโดนแล้วไงกระดิ่งเราเนี่ยเรียกมันได้เรียกมันได้
เดี๋ยวรอบนี้ผมจะไปด้วยดำเกิงล้อเดียวไฟฟ้าคู่ใจของผมไปแล้วนะ
ผมเรียกให้เลย
เรียกแขกเลย ไม่มีใครสนใจเลยว่ะ เสียงมันเงียบไปยังไงเงียบกิ๊บปรากฏว่าไม่มีใครสนใจล้อเดียวไฟฟ้าเลยครับไม่มีหมาตัวไหนสนใจเลยอ่ะ ไม่มีสักตัว
เกือบแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันออกมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวพี่จะลองอีกทีนะพี่จะลองอีกทีนะไปแล้วนะปิ๊กเรียกแขกหน่อย อยากโดนกัดโว้ย ไม่มาครับทำไมไม่มาครับอีกรอบนึงมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาไหมย่อย่อโยกโยกตรงนี้เลย มาหน่อยเร็วมันเดินเข้าบ้านไปแล้ว <laughs> มาสรุปวิธีแรกเนี่ยที่บอกว่าไปต่อ no สน no care ไม่รอแล้วนะ work ไหมปิ๊ก
มันก็มาสนใจผมอยู่นะแต่ผมอะตามผมไม่ทันไงผมก็ฟิว
คือความเร็วประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ยังพอที่จะหนีออกไปจากอาณาเขตของหมาได้เพราะว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยมันก็จะมี
ได้
area ของหมาแต่ละแก๊งอะนะมันก็จะแบบว่าไม่เกิน
อ่าใช่
ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเนี่ย
มันก็จะไม่ไล่แล้ว
อย่างแก๊งที่เราถ่ายเมื่อกี้เนี่ยอาณาเขตของแก๊งเนี่ยค่อนข้างน้อยนะพูดถึงมีแค่ช่วงสองบล็อกถนนเนี่ยแค่ตรงนี้เนี่ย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 นี่บ้านน้องก็คือถ้าเราขับเลยช่วงถนนที่น้องเขาดูแลเนี่ยรอดแล้ว
ใช่ รอด
เอาเป็นว่านะถ้าใครอยากจะใช้วิธีนี้นะครับก็ดูสเปคเครื่องที่มันความเร็วเกินสัก
ยี่ห้าขึ้น
เพราะยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็เหมือนความเร็วเหมือนปั่นจักรยานเร็วๆแล้วนะคือหมาตามไม่ทันแล้วแหละเดี๋ยวรอบนี้ครับผมจะลองเอาของเล่นของผมที่มีความเร็วช้าที่สุดช้ากว่าล้อเดียวไฟฟ้าช้ากว่าสกูตเตอร์ของปิ๊กอีกอยู่ที่ความเร็วสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนี่ความจุแบตของเขานี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่วัตต์อาวเรียกว่าน้อยน้อยแบบน้อยเหี้ยๆคือแค่ออกตัวแม่งก็เตือนติดๆแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยแค่ขี่ออกไปไม่ต้องทำอะไรก็เรียกแขกแล้วแล้วมันก็จะเนี่ยเรียกแขกตลอดเวลาเดี๋ยวผมจะไปลองนะครับย้ำอีกทีนะว่าตัวนี้คือช้ามากๆสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเผลอๆไม่ถึงด้วยเพราะว่าถ้าผมเร่งแรงเกินเนี่ยเครื่องมันจะตัดล้มโดนกัดไม่เหลือพร้อมครับเดี๋ยวเพื่อนๆตามผมไปในกล้องนี้เลยนะไอตัวนี้ยังไงก็หนีหมาไม่ทันแน่นอนแต่ผมจะลองไปแบบ no สน no care ไม่รอแล้วนะ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันหนีมันหนีมีมีมีตัวหนึ่งอยู่ข้างใต้มันไม่สนใจเลยตัวหนึ่งก็อยู่ในบ้านแก๊งนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะบอกตรงไม่ดุเลยเดี๋ยวไปหาแก๊งใหม่ ปัดโทโคตรเหยียดหยามให้กัดแม่งฉี่เปลี่ยนแก๊งหน่อยครับแก๊งนี้ไม่ work ไม่ work เลยนี่นี่นี่ชัดเลยหากหมากัด
หรือทำความเสียหายใดๆในบริเวณนี้คนที่ให้อาหารสุนัขต้องรับผิดชอบทั้งหมด
แสดงว่าดุมากเขาหาคนรับผิดชอบรอไว้แล้วตรงนี้นี่ข้างหน้าเนี่ยมีหมาดำอยู่ประมาณสามตัวสำหรับการทดสอบในรอบนี้นี่เราจะใช้วิธีจากที่ชาวเน็ตแนะนำกันมานะผมไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วปัญหานี้เป็นปัญหาโลกแตกจริงๆแล้วก็มีชาวเน็ตแนะนำวิธีแก้ปัญหาอันนี้เป็นหนึ่งในวิธีที่ชาวเน็ตแนะนำพอไปถึงหมาปั๊บหมาขู่ใช่ไหมเราชะลอชะลอเสร็จแล้วจ้องตาแล้วถ้าเกิดมันยังสู้เราอยู่เนี่ยบางคนคอมเมนต์บอกมาว่าให้ทำเสียงขู่ด้วย
คือทำยังไงครับผม จะลองปึ๊บ
อันนี้เราก็ค่อยๆลองทีละเลเวลแล้วกันถ้าเกิดปิ๊กลองจ้องตาแล้วมันสู้กลับปิ๊กก็ขู่เพิ่มเลเวลไป
อ่า ถ้ามันขู่อีกยังไม่ยอม
กลับไปใช้เทคนิคเดิมคือ no สนไม่รอแล้วนะบิดเลยเพื่อน
<laughs> โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวรอบแรกจะให้ปิ๊กลองสกูตเตอร์ Ninebot เอฟ สี่สิบ อ่ะปิ๊กลองซ้อมแบบซ้อมขู่หน่อยดิ
เฮ้ยอ่าอ่ายืดยื
เอ้ยไปเป็นหมาดีกว่าไปเป็นหมาดีกว่า
ด
รอบแรกนะครับผมจะให้ปิ๊กไปพร้อมกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าคู่ใจของเขา เอ้าหมาพี่เหรอครับใจดี นึกว่าจะดุพี่ว่าต้องรอคนคนเนี้ยเขาเหมือนเป็นแบบคนเขาออกประจำหมากระดิกหางเดินหาแบบยืนยิ้มเลยลองอีกรอบลองอีกรอบปิ๊กไปแล้วครับรอบสอง
Run.
มาแล้ว
ชะลอไม่ได้มันชะลอไม่ได้แล้วฮะจังหวะนั้นต้องใช้วิธีที่หนึ่งครับขี่แบบไม่สนอยู่ดีมันก็มาจากไหนอีกไม่รู้เยอะเลยมันเห่าเรียกพวกมัน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เหมือนในอีกาแบบว่าโดนไล่อะแบบว่าแก๊งซูซูรันอะ
ไม่สามารถชะลอได้ครับสถานการณ์เมื่อกี้
คือเอาเอาเป็นว่าวิธีนี้นะถ้าเป็นหมาที่เอาจริงและระยะอาณาเขตไกลอ่ะไม่ work นะเราไม่สามารถชะลอแล้วก็ใจแข็งจ้อง
ไม่
เมื่อกี้ปิ๊กทำอะไรบ้างเล่าเล่าเป็นช็อตๆให้หน่อยเออ
จริงๆมันนอนอยู่แล้วผมก็ไปมองหน้ามัน
กดกระดิ่งวะเรียกแขกวะ
ไม่ต้องกดเลยแค่มองหน้าปุ๊บยังไม่ทันเตรียมตัวแล้วกลับลำเลยพวกเห่าปุ๊บฝูงวิ่งมาสองสามตัว
แต่สีดำหมดเลย
ใช่ไอ้สองตัวที่วิ่งมาที่หลังอะเอาจริง
อุ้ย
มาถึงนี่แล้ว มาถึงนี่
พี่เอ็ดปิ๊กทำทุกอย่างตามที่คุยกันเลยมันเอาไม่อยู่มันมีขาด้วย
<laughs> อันนั้นคือวิธีการเอาตัวรอดฉุกเฉินของสัญชาตญาณของผมแล้วกัน
อ่าโอ้ยแล้วล้อเดียวจะรอดปะวะเนี่ย
ปิ๊กโชว์ท่ายกขาเมื่อกี้หน่อย
เดี๋ยวพี่เป็นหมา
มาแล้วมาถึงแล้วเว้ย
ไปเดี๋ยวไปลองล้อเดียวกันครับเพื่อนๆผมว่าสนุกแน่ซอยนี้
ขอให้โชคดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
รอดู เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ตรงนี้เลยนะอุตส่าห์เปื้อนแล้วต้องได้แผลไปแล้วเว้ย
ไปแล้วครับพี่โก้แล้วมารอดูกันดีกว่าว่าโก้จะรอดไหม
มาแล้วมาแล้วจ้องตา จ้องตา
มันมีตัวเดียวอ่ะ
เขาบอกให้จ้องตาครับ จ้องตาจ้องตาเขาบอกจ้องตา จ้องตา เออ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 ไม่ไม่ไม่กัดพี่ไม่กัด
โอ้มีคนมาช่วยอะดิ
โอ้นี่จ้องตาเมื่อกี้เกือบไม่รอดนะต้องให้พี่เขาช่วยนะ
ขอไม่ต้องห้ามครับผมอยากโดนอยากโดนอยากโดน
เมื่อกี้หมาดุนะดูดิดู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 มันไปละไปละสี่ตัวครับ
พี่โก้ยังไม่ลดความพยายามครับขี่ไปยั่วมัน
ผมจะลองอีกสักทีครับ
พี่โก้เข้าไปในบ้านเขาแล้วโดนทั้งฝูงลุมแล้วปะเนี่ย
จ้องตาเขาให้จ้องตา
รอดไหมนะพี่โก้
อ่ะ ถือว่า work อยู่นะจ้องตาพอจ้องตาน้องก็ไม่กล้าสบตาครับนี่ผมจ้องผมจ้องสู้ปั๊บ หนีเลยแต่ว่าอันนี้เราเราหยุดเราหยุดแล้วจ้องจริงๆแล้วที่เราวางวางไว้นี่คือต้องแค่ชะลอนะแล้วจ้อง
มาแล้วพี่โก้ออกมาแล้ว
มีคนมาช่วยไว้เหรอคะ
ใช่มีคนช่วยไว้
โธ่ ทำไมตอนผมอ่ะไม่มีใครเลยปล่อยมันมายันนี่
แล้ว เมื่อกี้ที่ที่ลองอ่ะคือพี่จอดจอดแล้วก็จ้องมันหันหน้าหนีเลยนะคือมันไม่กล้าสู้ตาเราแต่ของปิ๊กเนี่ยมันอาจจะเคลื่อนตัวอยู่แล้วจ้องมันเลยคิดว่ายังตามทันยังอะไรทันอย่างเงี้ยจะลองอีกทีเดียวนะแล้วก็จบเลยสำหรับการทดลองนี้ชะลอแล้วจ้องตาเอาให้มันแบบรู้ไปเลยว่าการชะลอแล้วจ้องเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่า
อืม ใจต้องถึงมากเลยเนี่ยถ้าจะชะลอแล้วจ้องตามมันเนี่ย
พี่มีของดีเสื้อห้าแถวลาย Streetmeet
ซื้อได้ที่ไหนครับเนี่ยอยากได้บ้าง
ชงมาหวานเจี๊ยบ Streetmeet คลับ ดอท คอม ครับเสื้อนี้นี่เขาเรียกพุทธคุณป้องกันหมากัด
อ่าอย่างนี้ผมต้องรีบไปหาซื้อใส่แล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าเกือบโดนแล้วเมื่อกี้ไม่มีลาย่
ใช บอกเลยว่าโอกาสในการที่คุณจะรอดจากหมาเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เสมอไปนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะไปวนด้านในเลยล่อตาล่อใจ
ต้องเป็นกำลังใจให้พี่โก้ด้วยนะครับการทดลองนี้ก็ถือว่าเสี่ยงอยู่นะครับเท่าที่ผมขี่มาเมื่อกี้มันเอาจริงครับมันเอาจริง
จ้องจ้องชะลอแล้วจ้อง ได้อยู่ได้ผลนิ่งเลยเงียบกิ๊บเลยพอชะลอแล้วจ้องนี่นี่ผมยังอยู่ใน area อาณาเขตเขาอยู่นะแต่เขาไม่ยุ่งกับผมแล้ว
มีไปยั่วมันด้วยนะ
นี่นี่ นิ่งกิ๊บเลยเฮ้ยใช้ได้ครับชะลอแล้วจ้องโอเคอยู่นะแต่ใจคุณต้องนิ่งมากๆเลยนะคนที่ทำสูตรนี้เนี่ยปกติมาส่งที่นี่เจอแก๊งนี้ตลอดเลยปะ
เจอบ้างครับ ผมเพิ่งจะเข้ามา
แล้วปกติเวลาเจอหมาดุๆพี่ใช้วิธีไหนคนส่งอาหารนี่น่าจะเจอบ่อย
เขาบอกว่าอย่าไปมอง อย่าไปสบตา พอมองปุ๊บเนี่ย เขาจะเหมือนว่ามันมัน
เหมือนว่าเราสู้กับมัน
เราสู้มัน
มันก็จะถ้าถ้ามันใจสู้มันเอาเลย
ทำนิ่งๆ ใช่ เราต้องมองตรงๆไปครับ เพราะ
เพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมทดลองกันคือมีชาวเน็ตเขามาคอมเมนต์ครับบอกว่าให้ลองชะลอแล้วจ้องตาแต่สำหรับพี่นี่พี่บอกว่าจ้องไม่ได้
จ้องไม่ได้ครับ
โอ้อันนี้นี่ก็เป็นอีกทริคนึงต้องต้องทำเป็นเหมือนกูไม่เห็น
จ้องจ้องคือ ใช่ กูไม่เห็นมึง
เออเหมือนผีเหมือนกันนะเนี่ยไอหมาเนี่ย
และอย่าง อีกอย่างถ้าเขาไล่มาปุ๊บ เราอย่าไปบิดหนี
อ๋อขู่ขู่มานิดนึงขู่มานิดนึงแต่ว่าระหว่างที่มันยังไม่ใกล้ตัวก็อย่าไปมองมัน
ใช่ใช้เสียงใช้เสียงครับ ถ้าใหญ่มอง
แต่ถ้ามันเข้ามาใกล้เนี่ยก็มองหน่อยเฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ผสมผสานนะ
ใช่ครับ
ทั้งจ้องทั้งขู่แล้วก็เร่งไม่สนใจ
ใช่
อ่
สมมุติว่ากลางวันเนี่ยจะไม่เห็นเขานะ พอเริ่มมืดคนหายปุ๊บ
เอาแล้ว
มาแล้วเต็มไปหมดเลยโอ้โห
เหมือนมันเป็นเวลาเขานะ ยิ่งดึกยิ่งดุ
นี่ ใช่
โชคดีครับพี่
ไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขับรถปลอดภัยครับ
ครับผม
สรุปหน่อยครับว่าการทดลองนี้ชะลอแล้วจ้องตาสำหรับปิ๊ก work ไหม
ผมไม่ work ครับใจผมไม่นิ่งพอครับ
สำหรับผมนะผมว่าผมทำได้ แต่ก็ไม่แนะนำให้ทุกคนเอาไปทำเพราะมันต้องแบบใจต้องนิ่ง ทักษะในการควบคุมยานพาหนะของคุณเนี่ยก็ต้อง basic ต้องแน่นเลยอ่ะเพราะการที่คุณจะชะลอแล้วจ้องหมาเสร็จแล้วไหนคุณจะต้องแบบคอยชำเลืองดูทางอีกไหนจะต้องระวังคนอื่นรถเลิศเอาเป็นว่าข้อนี้ถ้าคุณคล่องแล้วทำได้
ใช่ อ่า
แต่ถ้าเกิดยังไม่คล่องเพิ่งหัดเล่นเพิ่งฝึกออกถนนวิ่งในซอยใช้วิธีแรกยังจะชัวร์กว่า
ใช่
เดี๋ยววิธีต่อไปปิ๊กอย่างที่พี่ที่เขาส่งอาหารเมื่อกี้บอกเลยว่ายิ่งดึกยิ่งดุเพราะฉะนั้นวิธีต่อไปเนี่ยอาจจะต้องหนักข้อขึ้น
อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์
รอดู เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
มาครับรอบนี้เราจะเล่นบทโหดขึ้นมาหน่อยนึงเพราะว่าค่ำแล้วหมาดุขึ้นเราต้องดุกว่า
มา
วิธีนี้เป็นวิธีที่นิยมใช้กันในวงการล้อเดียวไฟฟ้า ถ้าเจอหมาเนี่ยให้ทำอย่างนี้ครับ นี่ทำท่าตัวใหญ่ๆพองๆคือท่านี้จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนการจำลองพฤติกรรมของสัตว์เวลาเขาขู่หรือว่าต่อสู้เนี่ยเขาจะพองตัวการทดสอบนี้นะเรียกว่าเป็นการทดสอบจำลองเลยว่าเราเป็นสัตว์ป่าแต่ว่าสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้ามือมันไม่ว่างเดี๋ยวค่อยมาคิดอีกทีนะว่าจะทำท่าทางแบบไหนแต่ล้อเดียวไฟฟ้านี่ได้เลยรับรองโดนกัดแน่โดนกัดแน่
อ๋อ ได้ <laughs> ไม่โดนสิต้องไม่โดน
เอาแล้วหมามาแล้วตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ทำท่าตัวใหญ่ อ่ามันไม่สนใจมันไปกินข้าวแล้ว ทำท่าตัวใหญ่ทำท่าตัวใหญ่ ทำท่าตัวใหญ่ ผมว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่มันคิดว่าเรากำลังสู้กับมันอยู่หรือเปล่า ผมว่าน้องเขาคิดว่าเรากำลังสู้กับเขาแน่นอนเพราะว่าเราทำท่าตัวใหญ่ไง
ถ้าตัวใหญ่ใส่หน้าบ้านมัน
ผมว่าท่านี้มันไม่ใช่ท่าที่เป็นมิตรเท่าไหร่อาจจะใช้ขู่แล้วก็ขี่ผ่านไปได้แต่ถ้าเกิดยืนจ้องกันทำท่าอย่างเงี้ยผมว่ามีเรื่องมีเรื่องแน่นอน
เขาเอาผมมาทำอะไรเนี่ย
น้องเขาคิดว่าเราเป็นศัตรูเขาก็จะเห่าไล่พี่ว่านะวิธีนี้สำหรับล้อเดียวมันมันมันค่อนข้าง work อยู่แล้วแหละแต่แค่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าหมาตัวไหนจะกลัวไม่กลัวอันนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยมามาลองดูสกูตเตอร์บ้างทีนี้สกูตเตอร์มันชูมือแบบล้อเดียวไม่ได้แล้ว
อ่า ครับผม
ต้องจำลองเหมือนกับสัตว์พองตัวคางคกไหมมือไม่ต้องชูเน้นแบบว่าขี่ๆไปแล้วแบบ
ขึ้นอย่างนี้
ทำทำปากแบบ อัดลมเข้าไป
ทำไมไม่ได้ผล
แล้วไม่ได้ผลมึงโอ๊ะเลยนะเดี๋ยววิ่งเข้าไปช่วยเลย <laughs> ปิ๊กกำลังทำท่าคางคกอยู่ หมาขำ อู้ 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 อู้บอกให้ทำตัวพองๆไอ้นี่ทำตัวสเล็กรีบเลย
น่ากลัว
มันกลัวใช่ไหม
ผมกลัว ผมเนี่ยกลัว
อีกสักทีไหมอีกสักทีเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปไล่ให้
ยังไม่ได้ภาพอยู่ครับผมว่าใช่แล้วนะ
ขออีกทีเดียวปิ๊ก
ได้ครับ
เดี๋ยว กูว่าพอแล้วไหม
เป็นความคิดที่ดีฮะ พอแล้วครับ น่าจะได้เห็นภาพไปบ้างแล้วแหละ ยกจนปวดไหล่หมดแล้วเนี่ย
อ้าวสำหรับภารกิจนี้นะครับจบไปอย่างรวดเร็วนะ
พอได้ว่าเสียวอยู่
วิธีการนี้ผมว่าเหมาะกับล้อเดียวไฟฟ้าพอใช้ได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องมีทักษะในความใจนิ่งแล้วก็ต้องมีความแบบใจแข็งอยู่ระดับหนึ่งอ่ะ
อืมใช่ใช่ครับ
วิธีนี้เนี่ยสกูตเตอร์ไฟฟ้าคิดว่าเป็นไง
ไม่ work ครับทำท่าคางคกก็แล้วแต่ว่าพอเราทำปุ๊บมันเสียการทรงตัวแล้วเสี่ยงกับเกิดอุบัติเหตุอาจจะล้มลงไปได้ปวดไหล่เลย
อ่ะ คือถ้าเกิดต้องขู่บ่อยๆเดี๋ยวมันจะแบบเป็นโรคชักกระตุกอย่างนี้ถือว่าไม่เหมาะกับสกูตเตอร์แต่ว่าเหมาะกับชาวล้อเดียวไฟฟ้าเอาไปใช้ได้แต่ว่าก็ไม่เสมอไปถ้าอยากจะเพิ่มโอกาสในการล่อนี้ใส่เสื้อเพิ่มอาจจะช่วยได้นิดนึง
<laughs> ใช่ ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
มีผลทางใจใช่บ้าอะไรกูพูดไปเรื่อยมึงก็ใช่แล้วไง
รู้สึกดีไงมันเป็นที่พึ่งทางจิตใจ
อ๋อ เดี๋ยววิธีการต่อไปเนี่ยก็จะ hardcore ขึ้นโหดขึ้น
ยังมีอีกเหรอ
อีกนิดนึงแก๊งหมา
ครับ
street dog เนี่ยจะโหดกว่านี้หรือว่าจะติ๋มกว่านี้อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปรอดูถึงวิธีที่สี่แล้วหมาก็ดุขึ้นเรื่อยๆตามเวลา
<laughs> ยิ่งดึกหมายิ่งดุ
ปิ๊กก็ยิ่งปอด
ใช่ครับเริ่มใจคอไม่ดีอะ
แต่วิธีที่เรากำลังจะลองต่อไปเนี่ยเป็นวิธีที่ค่อนข้างได้ผลดีเลยวิธีนี้คือวิธีที่ใช้เสียงแตรหรือบางคนก็อาจจะใช้เสียงจากตัวที่ช็อตไฟฟ้าคือเสียงอะไรก็ได้ที่ทำให้หมาตกใจแล้วก็วิ่งหนีแต่ผมว่าวิธีนี้มันค่อนข้างมีผลข้างเคียงหน่อยนะหมามันอาจจะเตลิดมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุอย่างอื่นแทนที่หมาจะมากัดเรามันอาจจะแบบวิ่งไปชนรถหรือวิ่งเตลิดไปไหนต่อไหนวิธีนี้ผมก็เลยคิดว่าลองให้ดูแล้วกัน
มันไล่ใช่ไหมครับไม่ใช่เรียกใช่ไหม
น่าจะไล่นะแต่ถ้าเกิดหมาตัวไหนที่มันคุ้นๆกับเสียงแตรไฟฟ้าแบบนี้อาจจะคิดว่าแบบเรียกหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ต้องลุ้น ผมพร้อมไปแล้วครับเพื่อน
ผมก็พร้อมชมแล้วครับเพื่อน
ๆลุยเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันมันไม่สนใจเลย ไม่สนใจจริงๆตัวเนี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้างหน้ามีอีกแก๊งหนึ่งครับมาแล้วมาแล้วต้องเอาบ้างแหละต้องเห่าบ้างแหละ มันไม่สนใจผมเลยอ่ะ
ๆนอนมองตามเฉย
มันนิ่งมากเลยครับไม่เอาอะไรละแก๊งนี้ปิ๊กลองสกูตเตอร์กระดิ่งเรียกมันก่อนอย่าลืมนะว่าหมามันดุขึ้น โอ้ไม่ได้เรื่องเลยว่ะแก๊งนี้
ไม่สนใจเลย <laughs> นิ่งกิ๊บทั้งกิ้งกิ้งทั้งอุดอุดอิดอิดแอดแอดนิ่งเลยขับผ่านก็นอนนอนกันนิ่งเลย
เปลี่ยนแก๊งดีกว่า
เป็นแก๊งเป็นแก๊งบ๊ายบาย
แก๊งเมื่อกี้ไม่ได้เรื่องเลยครับก็เลยรีบย้ายดีกว่ามาหาแก๊งใหม่ตอนนี้เหลืออีกสองการทดสอบแต่จริงๆเมื่อกี้ก็ทดสอบไปแล้วแหละแต่อยากทดสอบอีกรอบนึงมันไม่ค่อย work อ่ะเราเอาเสียงแตรแตรไล่ใช่ไหมแต่น้องเขาไม่ไล่ไงกลายเป็นเหมือนกดแตรเรียกอ่ะมันไม่ใช่อ่าเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่มาเรามาแก้ตัวอีกรอบนึงกับการทดสอบที่ใช้เสียงแตรไล่ตอนนี้นี่เจอแล้วเป้าหมายดูดูจากวิแววแล้วเป็นไง
ได้ครับ เห็นแล้ว ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ถือว่ามีกระดิกหางอยู่
ใช่
มาเดี๋ยวมาลองเลยรอบนี้แตรติดอยู่ที่สกูตเตอร์ก่อนละปิกก่อนเลยแล้วกัน มีเรียกแขกด้วย
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกดกดแตรกดแตร เฮ้ยได้ได้ผลอยู่นะ
อย่านะ
อ่าหมากลัวอยู่ครับหมากลัว
ผมว่าได้นะเพราะว่ากดแล้วมันไม่มีใครวิ่งเข้ามาหาเราเลยมันหนีเลยครับได้ยินเสียงนี้มันหนีพอกลับวนกลับมาอีกรอบมันเหมือนมันคุ้นอะว่ามีเสียงเนี้ยมันวิ่งหนีก่อนเลย
โอเคงั้นถือว่า work นะ
ถือว่า work ถือว่า work เขาไล่กดตลอดทางมามีแต่ตัวหนี
งั้นเดี๋ยว ข้างหน้าเราจะเจอชาวแก๊ง street dog ผมมีอาวุธผมแล้วพร้อมอยู่ไหน นี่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  มันไม่กลัวเลย นิ่งเลยข้างหน้ามีอยู่ตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมลองดูต้องตามมั้งแหละได้ยินเสียงหมาเห่าแล้ว มาไหมมาไหม มาไหม ไม่มานี่ผมหาหมาทั่วแล้วนะครับในวันที่เราต้องการหมาก็ไม่มีหมาตัวนี้ไล่ไหมตัวนี้จะไล่ไหม อ่ามีความสนใจนิดหน่อยครับมาแล้วมาแล้ว หนีหนีเลย หนีเลยนี่เป็นไง น้องกลัวครับก็คิดว่าเสียงแตรก็ใช้ได้นะครับถือว่าน้องมีการแบบหางลู่หางลู่ก็คือเขาเริ่มกลัวแล้วเหมือนมันแทนเสียงขู่เราได้อะครับแทนที่จะแบบชูมือทำเสียงแฮ่เราใช้วิธีนี่นี่เนี่ย แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับวิธีนี้มันอาจจะทำให้ตัวสุนัขเนี่ยเตลิดได้พอสติหลุดปั๊บเขาก็จะไม่รู้ทิศทางที่เขาจะหนีแล้วเขาอาจจะเบี่ยงหลบไปโดนรถหรือว่าออกไปชนอะไรสักอย่างที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบานปลายกว่านี้ก็ยังไงก็ต้องใช้แตรแบบระมัดระวังนะครับจังหวะไหนควรใช้หรือไม่ควรใช้ยังไงต้องใช้วิจารณญาณของแต่ละคนตัดสินเลยนะครับว่าจะใช้ตอนไหนเดี๋ยวเราไปรอดูการทดสอบสุดท้ายนะครับไปดูกันครับ มาถึงวิธีสุดท้ายแล้วครับปิ๊กวิธีนี้จะเป็นมิตรที่สุดแล้ว
<laughs>
ไม่ต้องส่งเสียงไม่ต้องทำท่าขู่วิธีนี้คือวิธีจ่ายค่าผ่านทางให้กับชาวแก๊ง
อืม
street dog ครับเสียงนี้ไม่ได้ขู่นะบอกว่ามีอะไรให้กินเพราะว่ารอบนี้ครับเรามาจ่ายค่าผ่านทางนี่พร้อมเลยวิธีการนี้มันต้องใช้สตุ้งสตังค์สักหน่อยนะไปดูเหตุการณ์ดีกว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงซื้อลูกชิ้นหน่อยครับปกติน้องหมานี่เขาชอบกินลูกชิ้นแบบไหนกันนะ
เหมือนกันเลย
กรอบจ้า
ปลาแล้วแต่
ไส้กรอกกับลูกชิ้นปลาอันนี้มึงชอบหรือหมาชอบ
ผมผมชอบเองผมผมชอบเอง
กูว่าถ้าหมาไม่กินมึง
เผื่อไว้
อันนี้ผมถามป้าหน่อยป้าป้าก็ขายอยู่แถวนี้ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมแถวนี้ตรงไหนมีหมาดุดุ
ไม่เคยเห็น
มันหายไปแล้วสีขาว
คุณพี่เจอหมาดุบ้างไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เลยวันนี้ผมจะมาตามหาหมาดุครับเดี๋ยวนี้หมาเลิกดุแล้ว
ต้องใช้หมาเสพกัญชาต้องใช้หมาเสพกัญชา
หมายิ้ม ขอบคุณนะครับไปแล้วครับ
ผมว่า
แน่แล้วเราก็ได้ลูกชิ้นชิ้นหลายแบบเลยนะครับลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นหมูไส้กรอกนี่นี่แม่ค้าบอกชอบกินอันนี้นี่อ่ะอันนี้อะไรเอ่ยเอ้ยไม่ใช่เรียกว่าอาวุธเรารอบกายเลยรอบแรกเดี๋ยวให้ปิ๊กก่อนเลยปิ๊กเขาอุปกรณ์พร้อมแล้วถ้าเจอตัวไหนเห่าเนี่ยจอดคุยกันให้น้องสักหนึ่ง
อืม น้องหมาชอบเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ ได้ครับ ได้
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปผลให้ด้วยนะว่าหมานิยมกินอะไรหมาไม่กินอะไรเพื่อนๆเขาจะได้รู้จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ฟรี
อ่า ได้ครับ
จัดไป
ข้าวมาแล้วครับกับข้าว ข้าวครับกับข้าว นอนกันนิ่งเลยมีของกินมาให้อะเนี่ย อุ้ย น้องกินเปล่านี่ไส้กรอกลูกชิ้นลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นอ่ะแสดงว่าอันนี้ไม่ชอบอันนี้กินไหมกินไหมอ่ะเฮ้ยดูเงียบดูนิ่งดูนิ่งดูนิ่งอ้าว ไม่ work ไม่กินไม่สนใจเห่าเห่าอย่างเดียว
มันยากมากเลยนะการที่เราจะเอาอาหารให้น้องที่แบบว่าจะเข้ามาบวกหรือมันหนีเราอย่างเงี้ย เอาหน่อย เอากินเปล่าลูกชิ้นลูกชิ้น
drop drop
อ่ะไส้กรอกไส้กรอก เฮ้ยไม่เอาเหรองั้นงั้นปิ๊กกิน
นี่วางพื้นไปแล้วนี่วางพื้นไปแล้ว
ทำได้ด้วย
อันนี้
อ่ะอ้ำ กินนี่อ้ำ อ้ำ เขาบอกอันนี้อร่อยระหว่างลูกชิ้นกับไส้กรอกแล้วก็ น่องเลือกเลย เอาปะ เฮ้ยน้องกินไส้กรอกแดงจริงๆด้วยตามรีวิวที่แม่ค้าบอกเลยจากที่ลองดูเมื่อกี้นะครับอันนี้ถือว่าคุ้มนะสำหรับการที่เราจะต้องจ่ายค่าผ่านทางสัก สองสาม ครั้งแล้วครั้งต่อๆไปนี่น้องอาจจะคุ้นเคยกับเราแล้วแล้วก็ไม่ต้องมาซื้อมากแล้วอาจจะแบบซื้อด้วยความเสน่หาแล้วหลังจากนั้นสำหรับปิ๊กปิ๊กว่าไงวิธีนี้
อ่า ได้
work ไหม
ผมว่าวิธีนี้ work ครับเพราะมันดูเป็นการแบบผูกมิตรกับน้องใช่
แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าหมาดุดุมาถึงเนี่ยพอเราแบบจะให้ของกินมันจะเบรกเอียดใจดียกหางกระดิกเลยอันนี้ไม่ไม่รับประกันนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูทีท่าดูด้วยว่าแบบสถานการณ์มันเหมาะกับการจอดไปคุยกับน้องไหมทุกอย่างที่เราได้ทดลองไปในวันนี้ทั้งห้าข้อห้าแบบเนี่ยต้องเอาไปประยุกต์ใช้นะครับอ่าสถานการณ์บางที่อาจจะเหมาะกับใช้วิธีที่หนึ่งหรือสถานการณ์บางที่อาจจะเหมาะกับใช้วิธีที่ห้าหรือบางที่อาจจะต้องใช้บทโหดแบบว่าต้องจ้องต้องขู่หรือต้องทำตัวใหญ่แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปใช้เลย
ใช่ อืม สำหรับพี่โก้นี่พี่โก้ชอบวิธีไหนครับ
พี่ชอบวิธีจ้องสำหรับพี่รู้สึกว่าแบบมันเป็นวิธีขู่ที่แบบว่าเราไม่ต้องทำอะไรเยอะเราก็มองหน้ามันจ้องมันแม้กระทั่งมันอยู่ข้างหลังเราเราก็จ้องตามหน่อยนึงจนจนชัวร์แล้วอ่ะว่ามันมันสุดอาณาเขตเขาแล้วอ่ะอันนี้พี่ชอบทำปิ๊กอ่ะปิ๊กทำอะไร
อืม สำหรับผมผมชอบวิธีที่หนึ่งครับไม่สนอะไรเลยขี่ถ้ามันจะไล่มาอยู่ก็ต้องสนแล้วแหละ กดให้เต็มที่ใช้ความเร็วของยานพาหนะเราให้เร็วที่สุด
ปิ๊กชอบวิธีนี้ปิ๊กก็ต้องดูรถที่มันมีสมรรถนะแบบสักยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปไม่งั้นไม่รอดนะ
ถึงต้องสี่สิบขึ้นแล้วแหละ
มึงกะหนีม้าพยศเลยเหรอ
ยี่สิบห้าน่าจะเอาไม่อยู่
สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดใครมีเทคนิคหรือวิธีการเอาตัวรอดจากฝูง street dog มีอะไรแนะนำได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดวิธีไหนที่เราลองลองไปมีอะไรเพิ่มเติมอยากจะเสริมเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยครับพวกเราพร้อมรับฟังแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นเขาจะได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ตามสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
Subscribe ให้กับช่อง
ถูกต้อง
Street Meet ด้วยครับผม
ครับ
ว่าแต่นี่เสื้ออะไรนะฮะ
Streetmeet ห้าแถวมีขายที่ street meet club dot com นะครับรวมถึงหมวกกันน็อกมีอยู่แปดลายตอนนี้แล้วก็อนาคตเดี๋ยวจะมีลายใหม่ๆเพิ่มมาอีกฝากติดตามกันด้วยยังไงอะลูกชิ้นเหลือหมาไม่แดก
เหลือเราก็แดกสิครับ
เสร็จโจรป้อนกัน สุดยอดหมาไม่แดก
แต่เราแดกนะ